อย่างกรณีเด็กเล็กหาเส้นแทงน้ำเกลือยาก เดิมทีมีพยาบาลอาวุโสเพียงคนเดียวที่ทำได้
คือทักษะในการแทงน้ำเกลือเด็กเนี่ยบางทีมันแทงยากเด็กบางทีเด็กสามวันนอนโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะเส้นมันก็จะหายากใช่ไหมประสบการณ์ของพยาบาลแต่ละคนก็ไม่เท่ากันทีนี้เนี่ยบางทีมันแทงไม่ได้แล้วมันเสียความรู้สึกเนาะเราก็สงสารคนเป็นแม่ด้วยอะไรเงี้ย
ทีเราก็ไม่มั่นใจเพราะว่าเด็กเป็นอะไรที่หาเส้นยาก ถ้าอย่างบางคนถ้ามาปุ๊บแล้วเห็นเส้นชัดเลย อันนี้จะจะชัวร์จะมั่นใจว่าได้แน่ๆอะไรเงี้ยแต่บางคนมานี่อ้วนจะไม่เห็นเส้นเลยนี่ก็ลังเลแล้ว
มีพี่คนนึงชื่อพี่ต่อที่เขาย้ายมาจากโรงพยาบาลจังหวัดที่เขาเคยอยู่ตึกเด็กเราก็เออเราขอพี่เขาแล้วกันทีนี้พอเราแทงไม่ได้เราขอพี่เขามันก็ได้ทุกครั้งเพราะเขาอยู่ตึกเด็กมานานเขามีทักษะไงคะ ก็มีอยู่วันหนึ่ง เราโทรไปขอปรากฏว่าพี่เขาไม่อยู่พี่เขาไปประชุมเราก็เออเนี่ยถ้าไม่มีพี่เขาไม่มาช่วยแทงแล้วเนี่ยเราพยายามแล้วมันก็ไม่ได้เนี่ยเด็กก็ก็จะไม่ได้น้ำเกลือเพราะฉะนั้นเราคิดกันว่าเอ๊ะความจริงมันน่าจะมีการเทรนกันพี่เขาน่าจะให้เทคนิคเราได้ว่าเขาใช้เทคนิคอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิธีคิดในการจัดการความรู้ เปลี่ยนความเชี่ยวชาญนี้ให้เป็นสิ่งดีๆ ชวนพี่ศศิธรมาเป็นวิทยากร สอนน้องๆลงมือปฏิบัติ
ดีค่ะ เพราะว่าน้องๆเขาก็จะได้แบบเกิดความมั่นใจ แล้วเราก็อยู่กับเขาด้วยอย่างเงี้ย เกิดความมั่นใจว่าเขาอาจจะภาคภูมิใจมากขึ้นก็ได้ว่าเขาสามารถแทงได้นะ
ที่เขามาสอนก็ทำให้เรามั่นใจขึ้นว่าเออตรงนี้มันมันแน่ๆถ้าเราแทงก็คงจะได้นะคะ
สมัยก่อนคือมีคนเก่งอยู่ในหน่วยงานเราคนนึงก็จะเก่งคนเดียวนี้ใช่ไหมคะแต่พอมี เค เอ็ม เข้ามาเนี่ยมันทำให้เป็นวัฒนธรรมของเราว่า ถ้าเราเรียนรู้แล้วว่าทำแบบนี้แล้วมันประสบความสำเร็จ เราจะถ่ายทอดหรือว่าแลกเปลี่ยนกันเรียนรู้กับทุกคนในองค์กร ทุกคนในหน่วยงานว่าให้เก่งเหมือนเรา เพราะฉะนั้นงานมันก็ต้องดีขึ้นเพราะว่าทุกคนเก่งเหมือนกันหมดใช่ไหมคะ
ได้เนาะถ้าหากว่าแทงอย่างนี้ได้เนาะ
คือแง่งามของความรู้ เป็นผลลัพธ์จากการเรียนรู้การทำสิ่งดีๆร่วมกัน ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งใจ เป็นคุณค่าสูงสุดที่กัลยาณมิตรมอบให้แก่กันและกันได้ ในเวทีเรียนรู้
มันเห็นชัดมากเลยความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนดีขึ้น มันมีความรู้สึกเออตรงนั้นคนนั้นให้เรานะ คนนี้ก็ให้เรานะ ถึงแม้ได้ฟังในส่วนที่ไม่ดีอ่ะทุกคนก็จะมองว่าเพราะอะไรอ่ะ อยากเข้าไปช่วย อยากเข้าไปช่วยแก้อะไรอย่างเงี้ย
หัวใจสำคัญก็คือการจัดการความรู้เนี่ย ต้องเป็นการจัดการความสัมพันธ์ระหว่างคนในหน่วยงาน เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะทำให้เราไว้ใจกัน เชื่อใจกันรักกัน และจะดึงเอาความรู้ฝังลึก ที่เป็นประสบการณ์เป็นทักษะที่ซ่อนอยู่ในตัวคนเนี่ยออกมาเล่ามาแลกมาแบ่งกันได้นะครับ
มันคงมี knowledge หลักอันนึงเนาะ แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอา knowledge เนี้ยมาแมทกับคนไข้ให้ได้ เข้าใจเขาให้ได้ แม้แต่เจ้าหน้าที่เนี่ย เวลาเรียนการเรียนการสอน เรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย โภชนากรมาตอนแรกเนี่ยนะหูทื่อมากเป็นนักวิชาการ คำนวณแคลอรี่ครบ นั่งฟังแล้วเจ้าหน้าที่เองยังตาลอย ต่อมาเขาก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเขาเรียนรู้ว่าเขาจะเอาแค่นี้ก็พอ
ขั้นแรกคือเรียนรู้ว่าการบอกความรู้สำเร็จรูปจากมุมของผู้ให้มักจะไม่ได้ผล เพราะต้นทางของการเรียนรู้คือการรับข้อมูลจากภายนอกโดยตีความจากฐานประสบการณ์เดิมของผู้รับ ทีมจึงปรับประยุกต์นำทฤษฎีหรือความรู้แจ้งชัดมาจัดการสื่อสารในลีลาใหม่ ดูตัวอย่างของการบอกเล่าเนื้อหาวิชาการว่าด้วยกลไกการเกิดเบาหวานในลีลาของละครทีวีภาคค่ำ
ปากฟ้าดินสลายใครได้ดูไหมคะ มีพระเอกมีนางเอกมีนางร้าย เราสมมุติว่าให้น้ำตาลเนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นนางสาวน้ำตาล น้ำตาลจะต้องแต่งงานกับอินซูลินก่อน เรียกว่าทิศอิน จับคู่กันเสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานได้ ถ้าเรากินไขมันไปเยอะๆไขมันก็ไปขัดขวางการแต่งงานระหว่างนางสาวน้ำตาลกับทิศอิน พอพระเอกไม่มีนางเอกเหลือในเส้นเลือดเยอะเจาะปุ๊บน้ำตาลก็สูงใช่ไหมไหนลองคำพุงสิคะ ใครมีพุง นั่นแหละแหล่งสะสมตัวนางร้ายโอ้
ถึงจะหาแค่ไหนก็มีโอกาสจะทะลุออกไปทางหูซ้ายถ้าเพียงให้นิ่งฟังอยู่ในฐานะผู้รับทีมจึงขยับให้ลุกขึ้นมาเป็นผู้เล่น
โรตี แผ่นใหญ่ๆไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมเออโรตี แผ่นกลมๆไม่ใส่นมไม่ใส่ไข่ไม่ใส่นมไม่ใส่ไข่เอาไม่ใส่ไข่เอาไม่ใส่นมไม่ใส่นมไม่ใส่ไข่ไม่ใส่ไข่เอาไม่ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆไม่ใส่นมเอาไม่ใส่ไข่ไม่ใส่ไข่แล้วไม่ใส่นมไม่ใส่นมแล้วไม่ใส่ไข่ไหนไข่ อ้าวออกกำลังกายแล้วอนุญาตให้เข้าไปได้สี่อ้าวเข้าไปได้สี่
ออกกำลังกันแล้วเผาผลาญน้ำตาลเป็นพลังงานกันออกไปได้แบบเห็นเห็น เป็นการแปลงปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนและมองเห็นไม่ได้ให้กลายมาเป็นรูปธรรมปูฐานวางกรอบรองรับประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่เอาตัวเองไปปฏิบัติแล้ววัดผลเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เริ่มจากการฝึกใช้เครื่องมือเจาะแล้ววัดระดับน้ำตาลในเลือดที่ผู้ป่วยระดับยาฉีดจะได้รับกลับไปบ้าน เจาะเองเจ็บเองรู้เอง
เพราะในค่ายเราจะเน้นมากเลยว่า เอาสามคนมากินข้าวเท่ากันกินยาเท่ากันฉีดยาเท่ากันเนี่ย ผลน้ำตาลไม่เท่ากันหรอก เพราะว่าแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะรู้จักตัวคนไข้ได้เองก็คือตัวเขาเอง ไม่ใช่หมอ มันต่างกันในแต่ละคนแต่เราจะทำยังไงให้เราสามารถไป เหมือนกับเป็น facilitator เนี่ยไปเข้าใจเขาให้เขาเข้าใจตัวเอง
ตามไปดูที่บ้านของลุงหยาด วันนี้ก็มีนัดเหล่าสมาชิกมาเจอกัน เพื่อตรวจเลือดหลังอาหารเช้า ตามตารางเจาะห้าครั้ง ที่ทีมเบาหวานคอนบุรีค้นคิดประดิษฐ์ขึ้น เป็นเครื่องช่วยเอื้ออำนวยกระบวนการ
สองเจ็ดเก้า สามห้าสาม
ตัวเลขน้ำตาลออกมาสูงขนาดนี้ถึงจะตกอกตกใจกันแต่ก็ไม่มากจนเกินไป เพราะนอกจากจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนใกล้ชิดสนิทกัน ยังมีคำแนะนำถึงวิธีการปฏิบัติดี จากตัวอย่างดี ตัวเป็นๆให้เห็นชัด
แต่ก่อนที่ผมยังไม่เข้าค่ายผมก็ตื่นเต้นก็กลัวกลัวตายอย่างเดียวนะครับแต่ว่าพอผมเข้าค่ายมาแล้วพออบรมมาแล้วที่มาปฏิบัติแล้วผมไม่กลัวเลยผมได้เรียนรู้ว่าโรคเบาหวานนี่จะอยู่กับตัวเรานี่ถึงแก่เราล้มหายตายจากไปแต่ว่าเราก็มีวิธีการในการควบคุมเบาหวานได้ถ้าตามหลักของมันนี่สิบห้าวันเจาะหรือสองเดือนเจาะครั้งหนึ่งถ้าน้ำตาลสูงอันนี้พวกแกต้องออกกำลังกาย และการกินอาหารของเราจะต้องพิจารณาด้วยต้องมีต้องตั้งสติด้วยถ้าเราขาดสติไปเราไม่ได้นะเพราะว่าน้ำตาลของเรามันขึ้นสูงมากเหลือเกินสี่ร้อยสามสิบเก้าเลย
ในฐานะหัวหน้ากลุ่มที่คุมน้ำตาลได้ดี ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรเก็บงำไว้ แต่เป็นความรู้แจ้งชัดที่สมาชิกทั้งกลุ่มต่างเห็นได้อย่างชัดแจ้ง เพราะทำชีวิตให้เรียบง่าย จัดสมดุลได้ระหว่างการกินและการใช้ จับตาตรวจวัด เห็นผล วนกลับมาเสริมเป็นยาใจ กลายเป็นนักปฏิบัติดีที่เรียนรู้ได้ไม่หยุด อย่างรอกที่เห็นอยู่นี้เป็นนวัตกรรมที่เกิดจากการสังเกตทดลองประดิษฐ์และทดสอบด้วยตัวของลุงหยาดเอง
เข็น ที่บ้านเขาไม่มีน้ำประปาใช้เขาใช้โยงน้ำขึ้นน้ำลงเขาต้องใช้ลอกว่างั้น ก็เลยเข้าท่าก็เข้าท่าผมก็เลยวิ่งไปซื้อมาทดสอบผม ก่อนจะทำผมลองเจาะเลือดผม ห้าร้อยครั้งจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือเพียงเก้าสิบห้า พอเป็นครั้งที่สองผมทำอีก กินข้าวอิ่มเต็มที่เลยผมลองมาเจาะอีกเลือดลงอีกเลยผมเอาอันนี้เป็นแนวคิดมาให้กับ กลุ่มชมรมเบาหวานของผมนี่สิบสี่คนนี่ให้เขาทำ
เป็นธรรมชาติของความรู้ ค้นพบแล้วก็เกิดพลังระเบิดออก แพร่หลายกระจายไป เลิกงานยามว่าง ลุงหยาดออกเยี่ยมบ้านเพื่อนสมาชิก เอาวิธีออกกำลังด้วยรอกออกมาแนะนำป้าแต๋วที่ครั้งแรกเข้ามาในกลุ่ม มาพร้อมกับระดับน้ำตาล สามร้อย เก้าสิบ
ที่จริงหมอบอกว่าถ้าน้ำตาลสูงตั้งแต่สองร้อยถึงสามร้อยเกินไปให้ทำรายงานมาส่งหมอแต่ผมมีความคิดว่าให้เวลาคนอีกเจ็ดวัน แต่ในเวลาเจ็ดวันน่ะผมต้องใกล้ชิดมากที่สุดผมจะต้องดูว่าในระยะเจ็ดวันนี้เขาทำได้ไหม
ในช่วงที่ได้รับโอกาส ป้าแต๋วจึงลองนำความรู้จากลุงหยาดมาทดลองปฏิบัติ ทั้งเรื่องกินและการออกกำลังกาย ทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อน ผ่านไปเจ็ดวัน น้ำตาลในเลือดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ได้เรียนรู้จากที่ว่าเองเคยกินมาก มากินน้อย แล้วก็เอาผลกินมากกับกินน้อยไปเทียบกัน มันก็กินน้อยมันก็ได้ผลมากกว่ากินมากนะ <laughs> ตอนนั้นยังไม่มีความรู้ไม่มีใครมาแนะนำอะไรเองก็ไม่ทำอะไรไม่ได้คิดว่าอาศัยแต่ยาหมออย่างเดียวอะไรงั้นนี่นะ ที่พอเขามาบอกมีคนมาบอกมาแนะนำเองก็ทำตามเนาะก็อยากทำให้มันลดลงกว่ามากกว่านี้อีกนี่ร้อยแปดสิบห้าเนาะ น้ำตาลมันก็ยังไม่พอดีใช่ไหมร้อยแปดสิบห้าก็อยากทำมันลดลงกว่านี้อีก <laughs> ให้มันอยู่คงที่นะ
ประสบการณ์นี้วนกลับมาในกลุ่ม กลายเป็นเรื่องเล่าเร้าพลัง เสริมขวัญสร้างกำลังใจ ถึงจะมีทุกข์จากเบาหวานคุกคาม เรายังมีศักยภาพที่จะเรียนรู้เพื่อปรับชีวิตเข้าสู่ความสมดุล เลือกวิธีการกินอยู่ที่เป็นสุขได้ในชีวิตที่เหลือ
ถ้าเรารู้รักษามันแล้วเรารู้จุดของเบาหวานจะไปยังไงมาไงเราสกัดเขาไว้แต่เขาก็ไม่ไป เราคุมเขาอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาเลยครับอยู่ด้วยกันแล้วเป็นเพี้ยนเป็นเกลือกันแล้วครับเดี๋ยวนี้ ถือว่าเบาหวานอยู่กับเราเราก็ไม่มีปัญหาเราก็ไม่มีความทุกข์เราไม่มีความเดือดร้อนอะไรก็เท่ากับคนดีๆที่เขา ไม่เป็นเบาหวาน
เป็นหนึ่งในกว่า ยี่สิบ กลุ่มคุณกิจที่เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่ รองรับปัญหาสุขภาพเสียแบบยืดเยื้อเรื้อรังได้ ราวกับเป็นโหนดหนึ่งของระบบบริการสุขภาพ ใกล้ทั้งบ้าน ใกล้ทั้งใจ และยังคงเคลื่อนไหวต่อไปได้อีกไกล เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดได้ด้วยพลังของการเรียนรู้
ตอนนี้เนี่ยนะคนไข้เนี่ย โดยรวมแล้วเนี่ยเข้าใจสุขภาพตัวเองมากขึ้น เกิดการรวมกลุ่มแล้วมี self-care จริงๆศักยภาพคนไข้เพิ่มขึ้นจริงๆไม่ใช่แค่มาประเมินว่าเข้าใจไม่เข้าใจ เขาเข้าใจแล้วทำได้ ใครจะบอกว่าคนไข้ที่อายุมากๆคนไข้ที่อายุเรียนน้อยๆเนี่ยความเข้าใจน้อยรู้น้อย แต่จริงๆเขามีความสามารถในการเรียนรู้แต่ว่าเราต้องให้โอกาสที่เขาจะเรียนและเราต้องใจเย็น